คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดปีชวดจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกันยายนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คนเกิดปีชวดนั้นการงานดูจะมีความวุ่นวายแล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับไพ่ราชาแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่อาจจะเข้ามากระทบดวงชะตาการงานคนเกิดปีชวดในรูปแบบต่างๆได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่มาทั้งจากคนและปัญหาที่มาจากงานนะครับแต่ในขณะเดียวกันปัญหาที่มาจากงานเองก็อาจจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดปีชวดได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดปีชวดนั้นจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานได้รับโอกาสที่ ให้แสดงความสามารถให้แสดงศักยภาพนะครับเจ้านายหรือว่าหัวหน้างานอาจจะมอบหมายงานที่อาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างต้องเข้าไปจัดการกับปัญหา ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับทำให้คนเกิดปีชวดนั้นอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วครับในเรื่องงานแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องรับมือกับปัญหาที่จะต้อง เผชิญด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องของการทำงานนะครับมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายจากหัวหน้างานนะครับหรือว่าบางทีหัวหน้าหรือว่าเจ้านายของเรานั้นก็เห็นศักยภาพเห็นความสามารถบางอย่างในตัวเราแล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นั่นเองนะครับคนเกิดปีชวดครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีเนี่ยจะพูดถึงหากในเดือนกันยายนนี้คนเกิดปีชวดมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดด้วยความรักความใส่ใจนะครับ สิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนรางวัลแห่งความสำเร็จกลับมาให้คนเกิดปีชวดได้เห็นเป็นรูปธรรม อย่างเช่นในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องงานนะครับ หรือว่าการเติบโตในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำก็ได้เช่นกันนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่ The Fool นะครับ ไพ่ใบนี้จะเตือนว่าในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาส เพราะฉะนั้นจะทำอะไรอย่าทำให้สิ่งเหล่านั้นเสียเปล่านะครับ ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับ แล้วก็ละเอียดนะครับ คนเกิดปีชวดทั้งหลาย ไพ่ใบนี้จะเตือนว่าหากคนเกิดปีชวดทำอะไรด้วยนะครับ ความไม่รอบคอบ หรือว่าความประมาท ความสับเพร่า ความเลินเล่อแล้วเราก็นะครับจากดีจะกลายเป็นร้ายได้นะครับ ในเดือนกันยายนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีชวดครับ เรื่องใดที่ต้องตัดสินใจยิ่งสำคัญ ยิ่งต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ยิ่งต้องรอบคอบให้มากด้วยเช่นกันนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าเป็นการ challenge ตัวคุณอย่างแท้จริงเลยนะครับ เป็นเดือนที่มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามากระทบชะตานะครับ แล้วก็จะเป็นตัววัดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องการจะทำมันจริงๆหรือไม่ด้วยนะครับ คนเกิดปีชวดทั้งหลายไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการที่คนเกิดปีชวดนั้นจะสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แต่ต้องทำด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะครับ ในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ การสื่อสารนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนคนค้าขายการค้าการขายในเดือนกันยายนนี้พอไปได้ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ยังเห็นเงิน ยังเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายพอไปได้ ไม่ว่าจะค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ หรือว่าค้าขายออนไลน์นะครับ ก็เรียกได้ว่าพอไปได้ แต่ว่าอาจจะต้องมองหาอะไรใหม่ๆ มองหาการลงทุนใหม่ๆเพิ่มเติม และที่สำคัญระวังในเรื่องของกระแสเงินสดนะครับของคุณด้วยนะครับ เรื่องของการหมุนเงิน เพราะฉะนั้นพยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวด้วยนะครับ คนค้าขายทั้งหลาย ส่วนคนที่ เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์เติบโตก้าวหน้าครับ แต่จะต้องแลกมาด้วยการไปจัดการปัญหาบางอย่าง หรือว่ารับมือกับบางงานบางโปรเจกต์ที่คนอื่นเนี่ยไม่อยากจะทำหรือว่าไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง แต่เจ้านายหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยแอสไซน์หรือว่ามอบหมายให้เรานั้นต้องจัดการให้เรียบร้อย ซึ่ง ถ้าเราทำได้มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่นำพาเราไปสู่การเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ คนเกิดปีชวดทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผ่านไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้าง ว่าดวงการเงินคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดปีชวดมีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินไหลเข้าครับและไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการที่คนเกิดปีชวดนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสจะรวยได้นะครับโดยเฉพาะการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินจากการติดต่อสื่อสารกับผู้คนกลุ่มใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะครับสิ่งที่จะต้องระวังคือไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการลงทุนนะครับในเดือนกันยายนนี้ทำได้ไหมทำได้แต่ต้องลงทุนในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ความเข้าใจนะครับและที่สำคัญต้องใช้ความรอบคอบไม่ประมาทอย่าโลภไพ่ใบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนดาบสองคมนะครับ The Wheel หรือ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาที่จะนำพาคุณไปสู่หนทางความสำเร็จความร่ำรวยนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองได้แต่ถ้าโลภแล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นจะทำอะไรนะครับไม่ต้องรีบรวยค่อยๆเติบโตนะครับสร้างความมั่นคงทางการเงินนะครับควบคู่ไปกับความร่ำรวยเพราะถ้าร่ำรวยแล้วไม่มั่นคงก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับยังมีไพ่ The Emperor นะครับไพ่จักรพรรดิใบนี้นอกจากจะพูดถึงความมั่นคงนะครับหรือว่าการเงินที่ดีแล้วยังเป็นไพ่ที่พูดถึงใครก็ตามนะครับที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือนะครับหรือว่าใช้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีนะครับในการหาเงินในการติดต่องานเพื่อที่จะเจรจาสิ่งใดก็ตามต้องบอกว่านอกจากจะสำเร็จได้ด้วยดีแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่วาจาหรือว่าอำนาจบารมีที่มีจะนำพานะครับเงินก้อนโตมาให้กับคนเกิดปีชวดทั้งหลายด้วยนะครับไพ่อัศวินแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ในเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับรวมถึงโอกาสดีๆในเรื่องเงินจากผู้คนที่พบปะพูดคุยหรือว่า connection ดีๆนะครับที่นำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้นะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีชวดการเงินดีขยันหาแล้วอย่าลืมขยันเก็บด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นในเดือนกันยายนนี้อาจจะนะครับชะลอการใช้จ่ายไปก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไพ่ The Emperor เนี่ยยังจะพูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดปีชวดนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับการลงทุนนะครับหรือว่าใช้เงินไปต่อเงินหรือว่าใช้เงินไป ทำบางอย่างให้มันงอกเงยนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวางแผนการเงินให้ดีในเดือนกันยายนนี้แล้วจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเงินของคุณในระยะยาวครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดปีชวดนะครับในเรื่องโชคลาภนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาในเดือนกันยายนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คนเกิดปีชวดนั้นมีเกณฑ์มีโชคครับไพ่สามถ้วยจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องของทรัพย์สินของมีค่าเรื่องเงินเงินทองทองการเสี่ยงโชคได้ทั้งนั้นเลยนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีเรื่องน่ายินดีหรือว่ามีข่าวดีหรือว่ามีลาภลอยนะครับเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินคนเกิดปีชวดครับไพ่สามเหรียญจะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภนั้นนะครับแนะนำให้คนเกิดปีชวดนั้นลองให้คนอื่นเสี่ยงโชคให้ก็จะนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณได้ไพ่หนึ่งคทาจะพูดถึงโชคลาภที่ได้มาจะนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคนเกิดปีชวดในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตไปในทิศทางที่ดีการเริ่มต้นใหม่ของอะไรดีๆนะครับภายใต้โชคลาภที่มีในเดือนกันยายนนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนกันยายนนี้คำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดปีชวดนั้น ทำบุญกับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าคนแปลกหน้าที่เราพบเจอแล้วเรารู้สึกนะครับเมตตาสงสารเห็นใจเขานะครับก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีชวดได้ดีนะครับทำบุญกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับเอาละครับดวงชะตา โชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดปีชวดต้องบอกว่าเดือนกันยายนนี้ไม่มีเจ็บป่วยหนักหรือว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยร้ายแรงนะครับให้ต้องกังวลใจแต่ว่าไพ่ผู้รับใช้แห่งคาถาก็ยังจะเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่มันมาจากความประมาทความเลินเล่อของตัวเราหรือความรู้เท่าไม่ถึงการของตัวเราเองเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายแม้ไม่ใช่อุบัติเหตุหนักแต่ไม่เกิดเป็นดีที่สุดถ้าขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุครับส่วนไพ่หกถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงใครที่เจ็บป่วยอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะฟื้นตัวได้ดีและยังเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นได้เห็นจริงๆว่าใครที่รักและเป็นห่วงคุณอย่างแท้จริงด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งคทาครับจะพูดถึงโดยรวมแล้วร่างกายยังอยู่ในช่วงเวลาที่แข็งแรงดีถ้าจะมี นะครับเจ็บป่วยหรือว่าเหนื่อยล้าก็อาจจะมาจากการทำงานหนักหรือว่าใช้ชีวิตที่ดูจะขาดสมดุลเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือบริหารเวลาในชีวิตของตัวเราเองให้ดีนะครับทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ ร่ำรวยไม่เหมือนกันร่างกายแข็งแรงไม่เหมือนกันประสบความสำเร็จไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับว่าคุณจะบริหารเวลาในชีวิตยังไงด้วยนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายเรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจนะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในเดือนกันยายนนี้ดวงความรักของคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีชวดดวงความรักดูจะไม่ดีนักนะครับในเดือนกันยายนนี้ไพ่ อัศวินแห่งดาบเตือนให้ระวังในเรื่องของการพยายามเอาชนะกันและทะเลาะกันจนมีปัญหากันนะครับไพ่ห้าถ้วยจะพูดถึงบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นก็คืออยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะคบต่อก็ไม่มีความสุขนะครับไพ่เดอะมูนจะพูดถึงการมีเกณฑ์ ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักเป็นเหตุนั่นเองครับมาดูคนที่กำลังคบหาดูใจอยู่นะครับเตือนให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นมีคู่แข่งมีคนเข้ามา ชอบหรือว่ามีคนเข้ามาจีบคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่นะครับรวมถึงความรักครั้งนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าไม่สู้ก็ยากจะมีหวังครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเรามั่นใจ นะครับว่าเขานั้นจะชอบเราได้นะครับก็ อย่าไปยอมแพ้ครับเรื่องแบบนี้ไม่แข่งยิ่งแพ้ครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับให้ระวังในเรื่องของการเอาชนะกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เรื่องของการเอาชนะกันการด่าทอการใช้กำลังหรือว่าการทำสิ่งใดก็ตามที่พยายามจะ เอาชนะกันด้วยคำพูดด้วยการกระทำบางอย่างนะครับ สุดท้ายแล้วแม้คุณได้ชัยชนะมาแต่มันจะเป็นชัยชนะบนซากปรักหักพังของความรักของคุณนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่โง่มากๆเลยที่เราพยายามจะเอาชนะคนรักของเรานะครับท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือการจับมือเดินไปด้วยกันแต่ถ้ามันจับมือเดินกันไปด้วยกันไม่ได้นะครับก็สู้ แยกย้ายลาจากกันไปด้วยดีดีกว่าดีกว่าอย่างน้อยนะครับต้องมานั่งทะเลาะกันนั่งมานั่งเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายไพ่ห้าถ้วยเองเนี่ยเป็นตัวแทนของสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าหลายคู่ต้องเจอในเดือนกันยายนนี้นะครับคือสถานการณ์ที่เหมือนคบอยู่ก็ไม่มีความสุขครับรู้สึกแบบ ไม่มีความสุขแต่พออยากจะเลิกมันก็ติดด้วยเงื่อนไขบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไข ที่เป็นทั้งเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องครอบครัวเรื่องใดๆก็ตามนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับขอให้เราทบทวนที่ดีหาความสุขของตัวเราเองให้เจอนะครับถ้าเราหาความสุขของเราเจอว่าความสุขของเราคืออะไรนะครับท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นแหละครับมันจะนำพาเราไปสู่ทางออกเองว่าแล้วก็บอกเราว่าเราควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถจับมือคนรักให้ดีๆได้เดือนกันยายนนี้อาจนำพาไปสู่การเลิกลาได้เช่นกันครับ ส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีนักนะครับคิดจะรักใครชอบใครถ้าไม่อุปสรรคเยอะนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า ยากที่จะสมหวังสมใจครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องบอกว่าคำทำนายใดที่ดีให้มันเป็นพลังใจแล้วกันนะครับคำทำนายใดที่ไม่ดีเอาไว้เตือนสตินะครับหรืออย่างน้อยๆนะครับถ้าคำพูดนี้มันช่วยเตือนสติคุณได้หรือว่าทำให้คุณดีได้กับเรื่องบางเรื่องก็เอาพลังตรงนั้นไปช่วยคนอื่นต่อครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ